วันนี้มาแนวญี่ปุ่นหน่อย
อันนี้หนึ่งครับเพราะว่าแหมศิลปินของเราโอ้ไปกันหลากหลายมาก
บินลัดฟ้าไปที่ญี่ปุ่นนั่นเองนะคะจะพาไปดูบรรยากาศที่สุวรรณภูมิค่ะคึกคักเป็นพิเศษมากๆเหมือนกับศิลปินเกาหลีมายังไงอย่างนั้นเลยค่ะเพราะว่าแฟนคลับเนี่ยเขาไปร่วมส่งศิลปินแกรมมี่ดูสิ
ครับ นี่เราสีโพธิ์ดำไง
เยอะมากนะคะคือทั้ง4โพธิ์ดำด้วยนะคะแล้วก็อีกหลายๆคนเขาบินลัดฟ้านะคะไปดินแดนอาทิตย์อุทัยเพื่อไปร่วมโชว์ในงานไทย Festival 2016 ค่ะหรือว่างานเทศกาลไทยครั้งที่ 17 เพื่อชวนให้ชาวญี่ปุ่นเนี่ยมาร่วมสัมผัสถึงความเป็นไทยในด้านต่างๆที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่น 14-15 พฤษภาคมนี้ค่ะ
ครับอย่างที่เห็นในภาพมีน้องตั้มนะฮะแล้วก็มีตั้มก็แน่นอนฮะแก๊งสีโพธิ์ดำกันแก้มโดมตั้มนะครับแล้วก็ยังมีแกงส้มนี่มีเปาเปาวลีนี่สีโพธิ์ดำเขาก็ไปด้วยกันนะแล้วเขานั่งเครื่องบินนะ
ดู inner ของแก้ม
<laughs> เขานั่งเครื่องบินเขานั่งกันเป็นคู่ๆนะ
นี่แล้วก็มีคนอื่นด้วย
ครับมีเปา มีแกงส้มมีตั๊กแตนมีฮั่นนะครับซึ่งตอนนี้เขาเดินทางไปถึงกันละนะครับก็เตรียมความพร้อมนะครับเรื่องของการโชว์เขาบอกว่าขนเพลงฮิตเพลงจังหวะแดนซ์เพื่อที่จะให้คนไทยที่ญี่ปุ่นเนี่ยได้สนุกได้เต้นไปกับพวกเขานะแบบจุใจแบบ exclusive เลยทีเดียวครับ
น้องไปครั้งที่2ค่ะปีที่แล้วน้องไปมาแล้วปีนี้ก็มีโอกาสได้ไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนตั๊กแตนกับเปาครั้งแรกเลย ตื่นเต้นว่ะ
สำหรับสีโพธิ์ดำก็จะมีเพลงที่ พวกเราร้องกัน4คนนะครับจะมีโชว์ที่แบบเป็นรวมบ้างมีทั้งโชว์เดี่ยวโชว์คู่ต่างๆที่ ผมเชื่อว่าแฟนๆคนไทยที่นู่นแล้วก็คนญี่ปุ่นเนี่ยต้องชื่นชอบแน่นอน
ส่วนคนนี้ก็เป็นเพลงลูกทุ่งนะคะก็จะเตรียมแบบว่ามีความพิเศษก็คืออาจจะร้องคู่กันด้วยไม่เคยร้องที่ไหนเลย
เรามีแกะเพลงที่เป็นเพลงแบบภาษาญี่ปุ่นไปฝากแฟนๆกันนะครับเพื่อที่ว่าแบบให้ทุกคนได้ประทับใจกับสิ่งที่เราแบบพยายามแบบตั้งใจเต็มที่นะ
ทำการบ้านกันมาสักพักเหมือนกันเพราะว่าหนึ่งคือ เราต้องประชุมกันว่าเราจะเอาโชว์อะไรไปให้คนญี่ปุ่นได้ดู
ก็ฝากด้วยนะคะก็ฝากติดตามพวกเราทุกคนด้วยนะคะทางสื่อโซเชียลต่างๆด้วยแล้วก็ทาง GMM ก็จะมีเก็บภาพด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวญี่ปุ่นนะคะที่อยู่ที่นู่นด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อาริกาโต
ไปด้วยดิ
เอาแบบอาริกาโตไม่จะมาไปด้วยดีอะไร
ไม่ใช่ญี่ปุ่นเนาะนี่ภาษาไทยนี่แหละนะคะคนไทยอยู่ที่นั่นก็รอต้อนรับกันละกันนะคะ